สารวัตรกำลังนำตัวในใต้ ผู้ต้องหาแหกคุกมาที่นี่ เตรียมรับด้วย ผมจะสอบสวนเอง
ครับ ขออนุญาตครับท่านวันชัยครับ
อ้าวท่านสวเชิงชน เชิญนั่งก่อนครับ
ผมต้องขอโทษนะครับ ที่มาโดยไม่ได้ล่วงหน้าครับ
ไม่เป็นไรครับโธ่เราคนกันเองมีอะไรเลยครับ
ผมเพิ่งถูกลอบสังหารมา
ฮะ ไหนเล่าผมฟังสิ
ระวังตัวด้วยนะลุง
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกไอ้หนู
หวังว่าดาบจะคิดถูกเรื่องสวเชิงชนนะคะ
เธอสองคนระวังตัวด้วย มีอะไรโทรหาฉันทันทีเลย
รีบไปเถอะลุง ป่านนี้สวเชิงชนขายลุงหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมกับโอลิฟเนี่ยจะไปตามท่านอาลีเอง
ใครกันที่ทำเรื่องนี้ ท่านอาลีเหรอ
เขาอาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะเขาไม่ต้องการให้ผมเป็นหอกข้างแคร่ เพื่อคอยทิ่มตำทุกวันนะ
แล้วท่านจะทำยังไง
ผมคงต้องพึ่งท่านนะครับ
สำหรับผมผมยินดี ผมจะจัดกำลังคุ้มครองท่านสว รวมทั้งหาเซฟเฮาส์ให้ท่านพักชั่วคราวด้วย
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ แต่ผมขออย่างเดียว ขอให้ท่านสู้ต่อไป เอาคนชั่วเข้าคุกให้ได้ ในเวร เชิญห้องผมหน่อย คุณช่วยจัดโครงการคุ้มครองพยานอย่างลับๆให้ท่านสวเชิญชวนด้วย เดี๋ยวผมตามไป ครับ เชิญครับท่านสว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบอส ท่านสวเชิญชนตอนนี้อยู่กับผมครับ <laughs> จะเก็บเลยไหมครับ ได้ครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับบอส
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ